สวัสดีท่านทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม ผมเป็นใคร ผมชื่อว่า มิสเตอร์ฮีโร่คิงเดอร์ผมตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟโคโลนะ แต่ว่ายังไม่ได้สร้างอะไรตูด ไม่ได้สร้างตูดอะไรเลยนะครับ ก็ยังทำกันไม่เสร็จเลย ก็เอามาอวดกันเฉยๆนะครับผม ชื่อเซิร์ฟก็อาจจะเปลี่ยนก่อนตอนเปิดก็ได้ ตอนนี้เป็นAttack on Steve นะครับผม Steve พี่นะครับ วันนี้ก็นี่ <laughs> skin ใหม่ นี่นบโอเค นี่ผมไม่ได้ก๊อปของพี่แกมานะ นี่ดู นี่ดูลงหัวกระบาลแล้วก็ข้างหลังด้วย นี่ก็ผมก็โคลนตัวเองออกมา <laughs> เป็นหุ่นเย็ดเคโคตรเฟี้ยวเงาะแล้วเดี๋ยวบอกอัดแล้วดิ อัดแล้ว ชื่อผมในเกมก็จะเป็นมิสเตอร์ฮีโร่นะครับ ผมสำหรับในเซิร์ฟโคโลชื่อผมจะเป็นมิสเตอร์ฮีโร่นะครับMRHERO KI เอ้ยเดี๋ยว KINGER อันนี้ผมเขียนผิดนะ โอเค นี่ผมก็โคลนตัวเองออกมา นี่ก็บิวคุงคนเดิม นี่ skin ที่ผมทำให้เขาใหม่นี่ นี่ช่างตูดมาเถอะครับ นี่ใส่ชุดเหมือนเดิม เฟี้ยวกว่าเยอะ โอเค ช็อป VIP ไม่ได้ทำตูดอะไรเลยก็ นี่ก็มีตรงนี้ด้วย โอเค เราจะมาดูนี่ นี่ Attack on Titan ค่ะ บินไปแล้ว บินไปแล้ว วีแต่ว่าค่อนข้างที่จะแหลกอยู่พอสมควร คือมันบินสูงไม่ได้ครับ มันพอบินสูงเสร็จแล้วมันก็จะดึงลง ดึงตัวเองลงมาแบบนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะเฮ้ยขนไก่วิ เฮ้ย ผมไม่ได้ถือขนไก่แล้วนะ วี่โอเค ไป วิชาเดินบนน้ำ วี่ โอเค คลิปนี้มาอัดเล่นๆนะคะ ผมไม่ได้อะไรนักหนาก็ แค่ เฮ้ย <laughs> ไอ้หำเจนมายังไง เอาไป วิ่งบนบกตอนนี้เวลาวิ่งก็จะมี ควันด้วยนะครับ แล้วเซิร์ฟนี้ก็จะมี clan ซื้อ VIP เลเวล ก็หาจากการฆ่าคนนะครับ แล้วก็จะมีติดบอร์ดใครเลเวลสูงที่สุด แล้วขนไก่นี่ก็ ราคา 10,000 บาทนะ มันก็ไม่ มันคุ้มนะ ผมว่า แต่ว่า มันบินไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะ Server เช่ามาแค่300 บาทเอง โอเค นะครับ ผมว่าผมจะอัดคลิปกับเพื่อนซะหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมเริ่มรำคาญเพื่อนแล้วไม่ชอบ เขาบอกแค่ฝากหน่อยฝากหน่อย มันก็เบื่อ แล้วก็มีอยู่คนนึงเขาเก่งมากครับ แต่ไม่ใช่เก่งแบบ ไอ้นี่นะ แบบทำให้คนอื่นเขามากดนะ มันเก่งแฮก แม่งแฮก มึงปั๊ม จาก 22 ตอนนี้100 กว่า ท่านผู้ชมคิดว่าไง ยังไงมันก็แฮกอยู่ดีอะ เพื่อนทั้งห้องผมก็บอกว่ามันแฮก เฉพาะผู้ชายนะ แค่เดี๋ยวเจอใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย มาสั้นๆ